สวัสดีครับทุกคน EP นี้นะครับ จะมา ดูวิธีการปลูกตะไคร้แล้วก็ปลูกผัก พืชสวนครัว ของเรา นี่ครับ เราจะย้าย นี่เลย จะย้ายคะน้า ใส่อันนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดู นี่ ถั่วฝักยาวอันนี้เอามาจากเมืองไทยครับ งอกแล้วไม่รู้จะรอดหรือเปล่า มันหนาวอะครับ ตอนนี้มันยังไม่เข้าซัมเมอร์ มันสปริงอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดู ตะไคร้ต้นเก่าตายไปแล้วเรียบร้อย อันนี้ ต้นใหม่แช่น้ำไว้เป็นเดือนแล้วครับ รากงอกนิดเดียวเอง เดี๋ยวผมจะเอาใส่ กระถาง ที่เตรียมไว้นะครับ นี่กระถาง เราเอาไปปลูกในบ้านครับ ตะไคร้มัน ไม่ชอบความหนาว แล้วก็ผมไม่ได้รดน้ำในตอนแรกๆมันเลยตาย คุณลุงแกก็บอกว่าเธอปลูกมาแล้วเธอไม่รดน้ำมันก็เลยตาย เดี๋ยวปลูกตะไคร้กันครับ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำมัน เสร็จแล้วครับ อันนี้ตะไคร้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ ไว้ในบ้าน วางไว้ก่อน เดี๋ยวขอย้าย คะน้า ใส่ไปในนี้ก่อนนะครับ นี่ก่อนแล้วกัน มันปลูกติดยากครับ ต้นที่เนี้ย อากาศมันหนาวเนาะ ไม่เหมือนบ้านเรา โอ้ ไม่เหมือนบ้านเราที่เมืองไทย ใส่แล้ว อันนี้เป็นดินนะครับ ซื้อมาจากร้านที่มันขายพวกต้นไม้ครับ ก็เรียกคอมฟอร์ตนะครับที่นี่หรือซอย ใส่ไปก่อน นี่ครับ ได้ละหนึ่งต้น เดี๋ยวผมขยับอันนี้ให้ดู สวัสดีครับทุกคน EP นี้นะครับ จะมา ดูวิธีการปลูกตะไคร้แล้วก็ปลูกผัก พืชสวนครัว ของเรานี่ครับ เดี๋ยวจะย้าย นี่เลย จะย้ายคะน้า ใส่อันนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดู นี่ ถั่วฝักยาวอันนี้เอามาจากเมืองไทยครับ งอกแล้วไม่รู้จะรอดหรือเปล่า มันหนาวอะครับ ตอนนี้มันยังไม่เข้า summer มันสปริงอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดู ตะไคร้ต้นเก่าตายไปแล้วเรียบร้อย อันนี้ ต้นใหม่แช่น้ำไว้เป็นเดือนแล้วครับ รากงอกนิดเดียวเอง เดี๋ยวผมจะเอาใส่ กระถาง ที่เตรียมไว้นะครับ เนี่ยกระถาง เราเอาไปปลูกในบ้านครับ ตะไคร้มัน ไม่ชอบความหนาว แล้วก็ผมไม่ได้รดน้ำเลยตอนแรกๆมันเลยตาย คุณลุงแกก็บอกว่าเธอปลูกมันเธอไม่รดน้ำมันก็เลยตาย เดี๋ยวปลูกตะไคร้กันครับ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำมัน เสร็จแล้วครับ อันนี้ตะไคร้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ ไว้ในบ้านวางไว้ก่อน เดี๋ยวขอย้าย คะน้า ใส่ไปในนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก่อนแล้วกัน มันปลูกติดยากครับต้นที่เนี้ย อากาศมันหนาวเนาะไม่เหมือนบ้านเราโอ้ไม่เหมือนบ้านเราที่เมืองไทย ใส่แบบ อันนี้เป็นดินนะครับซื้อมาจากร้านที่มันขายพวกต้นไม้ครับ เขาเรียกคอมฟอร์ตนะครับที่นี่หรือซอย ใส่ไปก่อน นี่ครับ ได้ละหนึ่งต้น เดี๋ยวผมขยับอันนี้ให้ดู โอ้ทุกคน ลมแรงมากเลยครับเดี๋ยว นี่ครับ ไม่รู้จะรอดไหม แรง เนี่ยคุณลุงก็มายืนดูกลัวทำไม่ถูกใจแก แกก็จะบอก โทษนะครับ
Dig quite a way down as far as you can and then put them in.
อันนี้ พอดีว่ามันอยู่ในเขาเรียกพอตนะครับ พอตสีเขียวเนี่ย มันสำหรับเพาะเมล็ดเนาะ ทีนี้มันโตแล้วผมก็เลย ต้องย้ายมัน ถอดรองเท้าก่อนครับ นี่ครับ ย้ายหมดเลย อันนี้ด้วยถั่วลันเตา แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายอันนี้ด้วยครับ อันนี้จะเป็น ผักชีที่นี่จริงๆซื้อกินก็ได้ครับ ไม่ต้องปลูกผักชีที่นี่ถูกแล้วก็เยอะด้วย ผมขอเอาดินใน พอตนี้กัน ใส่ คุณลุงล้างรถครับ ล้างรถอีกแล้ว เป็นคนเป๊ะ รถต้อง สะอาดตลอดเวลา นี่ครับ ต้นที่สองเสร็จละ มันจะรอดไหมครับทุกคน อยู่ที่นี่นะครับทุกคนมันจะปลูกยากมากเลย ไอ้ผักเมืองไทยเราเนี่ยอากาศมัน ค่อนข้างเย็น เย็นมากก็ตาย หนาวมากก็ตายไม่ใช่เย็นมาก ซื้อกินก็แพง เสียงคุณลุงมายืนหอบด้านหลัง นึกว่าใคร ต้นสุดท้ายแล้วครับ มันชื่อผัก กวางผักคะน้า น่าจะเป็นคะน้านะครับ นี่เลย 1 2 3 4 2 4 5 6 6ต้นนี้มาดูกันว่าจะได้กินไหม
Don't forget to put the labels.
ฮะ
Label.
Yeah.
What? What they are.
เป็นห่วงว่าให้ติดแท็กกลัวลืมชื่อ ไอ้ถั่วฝักยาวนี่ไม่ลืมหรอก มันชื่อภาษาอังกฤษว่า Chinese cow โอ้ ลมแรงครับทุกคน 9 องศา ไม่ก็พอทนได้อยู่ ถ้า 4 3 นี่เข้าบ้านแล้วครับ นั่งไม่ไหว ต้นนี้ไม่รอด ไม่รู้จะรอดไหมครับเนี่ย ไม่น่าจะรอด เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เก็บไว้เพาะปลูกฤดูกาลหน้า มันเหลือแค่อันสองอัน ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาออกดีไหมอันนี้ มะเขือเทศ ที่นี่ซื้อก็ถูกนะครับ มันตายแล้ว ผมจะไม่ปลูกใหม่แล้วมะเขือเทศ อันนี้ ผักชี เดี๋ยวผมจะใส่รวมเป็นกระถางเดียวกันเลยนะครับ ไม่แยกละ เพราะว่ามันซื้อกินได้ที่นี่มันถูก ไม่ต้องปลูก ใส่กระถางแล้วก็เอามารวมกับ เจ้า ลองบีนนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ นี่เลย ก็เสร็จแล้วครับ โหระพากับ กะเพรานะครับ กะเพรายังไม่งอกสักต้นเลยครับ ปลูกติดยากมากนะครับ แล้วก็อันนี้อีกอันนึง อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะครับ ติดละ แต่ว่า มันยังไม่โตครับ ติดยากมากเหมือนกัน อันนี้ก็มะเขือไข่เต่านะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ส่วนอันนี้ น่าจะเป็นถั่วลันเตาครับ ผมแบ่งใส่กระถางไปบ้างละ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวพอดี ซักผ้าที่รองพื้นข้างในบ้านนะครับ เดี๋ยวพอมันแห้งเราจะเอาตัวนี้ไปวางนะครับ นี่ครับ 3 กระถางมาวางไว้ริมหน้าต่างนะครับ แบบนี้ อีก2กระถางอยู่มุมนี้ พอดีห้องซักรีดตรงนี้มันค่อนข้างอุ่นนะครับ อันนี้เป็นเฮาส์เล็กๆของผมนะครับ ข้างในก็จะเป็นโหระพากับกะเพราเนี่ยเกิดละ ต้องปิดไว้อย่างนี้ให้มันร้อนให้มันร้อนนะครับ มันชอบอากาศไม่ชอบอากาศหนาว นี่ครับ เข้าหน้าบ้าน อันนี้ก็ปลูกไว้เหมือนกันครับ มีตะไคร้เนี่ยติดละนะครับ อันนั้นก็เป็นถั่วฝักยาวของที่นี่นะครับ แล้วก็อันนั้นต้นอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีพริกนะครับ พริกที่นี่นะครับ มีมะเขือเทศ แล้วก็มีผักชี เนี่ยครับ ปลูกติดยากมากๆนะครับ ครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะได้กินไหมผักปีนี้นะครับ สำหรับ EP ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย